สวัสดีครับ ผมเดียวจาก Film Camera Addict นะฮะวันนี้นะผมจะมาทำการรีวิวกล้อง compact ตัวหนึ่งครับ ที่หน้าตาหล่อมากแล้วก็เป็นตัวหนึ่งเลยนะที่รูปทรงแบบมินิมอลมากๆเลยนะครับ ก็คือเจ้า Pentax นะครับผม ESPIO W นั่นเองนะครับ W เนี่ยก็ย่อมาจากคำว่า wide นะฮะแต่สังเกตไหมครับว่าเลนส์กล้องตัวนี้นะครับระยะมิลเนี่ยจะเป็น ยี่สิบแปด มิลส่วนใหญ่เป็นประมาณ สามสิบห้า สามสิบแปด ใน compact นะฮะแต่ ยี่สิบแปด มิลจะเป็นระยะที่ถ่ายได้ค่อนข้างกว้างกว่าเป็นระยะ wide นะครับผมซูมได้ ห้าสิบหก มิลนะครับแล้วก็ผมแอบดูรูปมาแล้วนะรูปเขาแบบคมมากๆเลยเป็นตัวหนึ่งเลยที่แบบโคตรน่าใช้แล้วหน้าตาแบบหล่อมากๆด้วยนะครับเนี่ยแล้วสีแบบ fierce มากๆเลยนะครับโอเคผมจะ ลองใส่ฐานดูนะครับฐานที่ใช้นะฮะก็เป็นฐานตัวนี้นะครับผมนี่นะครับก็ ซี อาร์ หนึ่ง สอง สาม เอ นะครับผมหนึ่งก้อนนะครับวิธีการใส่ฐานก้อนนี้ฮะใส่เข้าไปเอาด้านบวกขึ้นอย่างนี้แล้วปิดไปแค่นี้ครับผมเนี่ยปุ๊บนะครับเขาก็จะทำงานอย่างนี้ติดขึ้นมาอย่างนี้นะครับผมโอเคนะฮะคราวนี้วิธีการใช้งานนะครับแบบแรกเลยนะเราก็จะมีตัวนี้การเปิด on off ด้านหลังกดเปิดปุ๊บ นี่จะขึ้นมาอย่างนี้นะครับผมนี่นะครับผมแล้วก็ซูมเข้าซูมออกได้นะครับผมนี่นะครับ ฟิล์มที่ใช้ก็เป็นฟิล์มขนาด หนึ่งร้อยสามสิบห้า ทั่วไปเลยที่หาได้ตามท้องตลาดที่หาง่ายๆปัจจุบันนี้นะครับผมนี่เป็นฟิล์ม test นะครับเนี่ยเลนส์เลนส์ใสกิฟนะครับผมโอเคคราวนี้นะครับ ผมจะลองใส่ฟิล์มให้ดูนะครับวิธีการใส่ฟิล์มนะครับผมก็เปิดนี้ออกมานะครับเปิดออกมาอย่างนี้นะครับผมนะฮะแล้วก็ใส่เข้าไปอย่างนี้นะครับผม เข้าไปอย่างนี้แล้วก็ลากมาอย่างนี้นะครับผมลากเข้าไปอย่างนี้ประมาณนี้นะครับผมปึ๊บนะครับแล้วก็ปิดฝานะฮะ นะครับผม ถ้าผมใส่ฟิล์มถูกต้องนะครับจะขึ้นเลขหนึ่งแบบนี้คือใส่ถูกต้องนะครับคราวนี้นะครับก็เปิดใช้งานได้เลยปึ๊บเปิดนะครับวิธีการใช้งานนะครับแตะขึ้นเพื่อโฟกัสนะครับแตะปุ๊บนะครับ ในช่องมองเนี่ยเขาจะมี ในช่องมองในช่องมองครับเขาจะมีบอกนะครับว่าเป็นไฟเขียวถ้าไฟเขียวติดนะครับปุ๊บนะฮะ นะครับแสดงว่าโฟกัสได้นะกดแล้วก็ถ้าเกิดมีไฟแดงติดด้วยไฟแดงคือไฟแฟลชนะครับถ้ามีไฟแดงติดด้วยนะครับนะฮะ เนี่ยแฟลชจะออกอย่างนี้นะครับผมเนี่ยนะถ้ามีไฟแดง ในช่องมองติดด้วยแฟลชก็จะออกนะครับตัวนี้เป็นแฟลช auto นะครับเราสามารถปิดแฟลชได้นะฮะ แล้วก็ตรงนี้นะครับเป็นตัวปรับปรับค่าสายตาตัวนี้นะครับเนี่ยตรง ตรง ปุ่มที่มันหมุนๆได้นะครับแล้วก็สามารถถ่ายพาโนรามาได้นะครับถ้าเราจะถ่ายพาโนรามานะตรงนี้มันจะมีเขียนจะมี เลื่อนลงมาถ้าเราปรับมาด้านด้านล่างเนี่ยตัว P เนี่ยก็จะเป็นการถ่ายพาโนรามาซึ่งในช่องมองเขาก็จะบอกไว้นะครับว่าเป็นโหมดพาโนรามายังไงอย่างนี้ครับอย่างนี้เนาะโอเคเนาะตรงนี้เป็นบันทึกวันที่นะครับถ้าเราจะบันทึกวันที่นะครับเราก็แค่ปรับโหมดเอา นะปรับวันที่เซตเอานะครับแต่ตอนเนี้ย นะครับ ถ้าเกิดเราจะจะไม่บันทึกวันที่นะครับเรากดให้มันขึ้นเป็นขีดๆแบบนี้คือจะไม่มีการบันทึกวันที่บนฟิล์มนะครับผมโอเคเนาะเนี่ยจะใช้งานประมาณนี้นะครับแล้วคราวนี้ดูโหมดกันดีกว่าอันดับแรกโหมดโหมดข้างบนเนี่ยเป็นโหมด เอ่อรูปรูปลูกตาไหมครับจะเป็นโหมดลดอาการตาแดงนะครับผมเวลาถ่ายเนี่ย นะครับผม ฮะ แฟลชมันจะเบ้าออกก่อนหนึ่งทีนะครับผมนะครับ นะครับแล้วก็โหมดไปเป็นโหมดแฟลชนะนี่ก็คือถ้ากดหนึ่งทีเป็นรูปแฟลชเนี่ยแฟลชจะออกตลอดเวลาไม่ว่าจะแสงพอไม่พอเนี่ยแฟลชเขาจะออกแต่ถ้าเกิดว่าเรา กดโหมดนี้นะโหมดต่อไปเป็นโหมดไม่ใช้แฟลชนะครับนี่ไหมเป็นรูปไม่ใช้แฟลชนะครับกดถ่ายแฟลชแฟลชจะไม่ออก นะครับผมโอเคนะฮะแล้วก็โหมดแล้วก็ โหมดต่อไปนะครับผมโหมดต่อไปนี้คือใช้แฟลชกลางคืนนะครับบังคับเลยใช้แฟลชกลางคืนนะครับผมเป็นโหมดใช้แฟลชตอนกลางคืนนั่นเองนะครับโหมดไม่ใช้แฟลชเนี่ยเหมาะกับโหมดไม่ใช้แฟลชนะเหมาะกับ ใช้บนขาตั้งกล้องนะครับผม นะครับอันนี้ก็เหมือนกันครับเป็นโหมดไม่ไม่ไม่ใช้แฟลชนะแต่มีการชดเชยแสงหมายความว่าไงหมายความว่าเวลาเราถ่ายย้อนแสงอ่ะปกติเนี่ยกล้องมันจะเบาแฟลชให้เราใช่ปะ แต่ตรงเนี้ยเรากดไม่ใช้แฟลชแล้วโหมดเนี้ยจะเป็นการถ่ายย้อนแสงโดยที่ บวกบวกเขาเรียกว่าอะไรบวกภาพบวกชดเชยแสงให้เราเป็นแบบบวกไปประมาณ หนึ่งจุดห้า stop ให้เราเพราะฉะนั้นเนี่ยหน้าแบบจะไม่มืดเออซึ่งมีโหมดนี้โคตรเก๋นะฮะแล้วก็โหมด shutter B คือมีการถ่ายถ่ายปุ๊บเนี่ย เอ่อเหมาะสำหรับถ่ายลากไฟก็คือเราแตะค้างไว้ปล่อยปุ๊บมันถึงจะเป็นการชัตเตอร์นะครับเหมือนกับเหมือนกับเป็นการเปิดชัตเตอร์ค้างไว้เพื่อรับแสงให้ยาวมันก็เหมาะกับการใช้บนขาตั้งกล้องถ่ายกลางคืนเพื่อลากไฟนั่นเองนะครับผมเป็นโหมดที่ค่อนข้างสำหรับโปรหน่อยแต่ส่วนใหญ่แล้วเนี่ย นะครับอันนี้คือเป็น shutter B แบบใช้แฟลชมีการยิงแฟลชปุ๊บแล้วก็กดชัตเตอร์ B ค้างไว้แล้วก็ปล่อยนั่นเองนะครับก็เป็นโหมดโหมดโปรนะครับแล้วก็เอามันเหมาะกับเอาไปถ่ายกลางคืนบนขาตั้งกล้องเหมือนกันนะครับ โอเคนะแต่ถ้าเกิดมันไม่ขึ้นโหมดใดๆเลยเนี่ยจะเป็นการโหมดจะเป็นโหมด auto auto flash นะครับหมายความว่าถ้าเกิดแสงน้อยเนี่ยกล้องก็จะ แฟลชออกถ้าเกิดแสงพอนะครับกล้องก็จะเอ่อ ไม่มีไม่มีแฟลชนะครับผมนะฮะกดอันนี้คือเป็นโหมดเอ่ออันนี้เขาเรียกว่าโหมด ถ่ายวิวนะครับหมายความว่ากดหนึ่งครั้งเนี่ยนะครับจะถ่าย จะเอ่อรูปขึ้นนี้ขึ้นมาเนี่ยกล้องจะโฟกัสที่ Infinity เหมาะกับการถ่ายวิวนะครับผมเออนะฮะแล้วกดอีกทีหนึ่งนะครับอันนี้เป็นโหมดที่โฟกัสตรงกลางนั่นเองนะครับผมนะฮะ ปกติเนี่ยกล้องกล้องพวกนี้มันจะเป็นมันจะมีตัวโฟกัสหลายจุดนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเรากดปุ่มนี้จะเป็นการโฟกัสตรงกลางนะครับผม นะครับโอเคเนาะและนี่ก็คือเป็นเอ่อโหมด ที่เอาไว้ตั้งเวลาถ่ายจะทำให้ดูนะครับผม เนี่ยไฟแดงก็ขึ้นนี้ครับแล้วก็จะกระพริบประมาณสิบวินะครับ นะครับเห็นไหมเนี่ยจะเป็นโหมดจับเวลาถ่ายนะครับผม โอเคนะฮะ นะครับนี่เป็นโหมดใช้ใช้เอ่อรีโมทนะครับไม่มีอะไรนะฮะคราวนี้ก็ประมาณนี้เนาะแต่สำคัญ สำคัญเลยตัวนี้บางคนบอกเฮ้ยแล้วผมจะเอาฟิล์มออกยังไงในเมื่อ กล้องตัวนี้นะครับไม่มีปุ่มกรอฟิล์มเออนะครับวิธีการกรอฟิล์มของเขาเนี่ยจะจะมีการเอ่อจะมีปุ่มที่พิเศษคือปุ่ม กดปุ่มเนี่ยครับจับเวลาถอยหลังเนี่ยกดค้างไว้ จนตรงเนี้ยมันเปลี่ยนเป็นรูป นะจนตรงเนี้ยเป็นรูปกรอฟิล์มกลับแล้วเรากดชัตเตอร์หนึ่งที นะครับกล้องจะกรอฟิล์มกลับให้เรานะครับผมนี่นะฮะเป็นโหมดหนึ่งเลยที่ที่หลายๆคนไม่รู้นะครับนึกว่ามันกล้องมันกรอฟิล์มกลับไม่ได้จริงมันกรอกลับได้นะฮะแต่มันต้องรู้วิธีการกดกรอนั่นเองนะครับอ่ะเนี่ยก็คือเรียบร้อยนะครับกรอฟิล์มเรียบร้อยนะครับทีนี้เราก็จะเราก็ เอาฟิล์มออกไปส่งล้างได้เลยนะครับแต่จริงกล้องตัวนี้เมื่อเราถ่ายถ่ายหมดม้วนเนี่ยมันกรอกลับให้เองอยู่แล้วโดยอัตโนมัติ แต่นี่ผมแค่ทดสอบให้ดูเฉยๆนะครับว่ากล้องเนี่ยเราสามารถกดกรอกลับเองได้นะจริงๆตัวนี้เป็นกล้องที่ใช้ง่ายมากๆ แล้วก็เป็นกล้อง auto focus แล้วคือแค่แตะถ่ายแตะถ่ายกดโฟกัสครึ่งหนึ่งปุ๊บจัดองค์ประกอบแล้วกดถ่ายกดโฟกัสครึ่งหนึ่งจัดองค์ประกอบแล้วกดถ่ายแค่นี้เลยนะครับใส่ฟิล์มกล้องโหลดให้เองหมดม้วนกล้องกล้องกรอกลับให้เองนะครับเป็นหนึ่งตัวที่น่าใช้แล้วก็เป็นหนึ่งตัวเลยครับที่เลนส์ดีมากๆเดี๋ยวไปดูเดี๋ยวผมพาไปดูสเปคของเจ้ากล้องรุ่นนี้กัน แล้วก็ภาพตัวอย่างจากกล้องรุ่นนี้กันดีกว่านะครับ ขอบคุณมากเลยครับ
เจ้ากล้องนะฮะ Pentax นะฮะ ESPIO W กันนะว่าสเปคเป็นไงบ้างนะก็ try ไทยนี่คือ สามสิบห้า ปกติอยู่แล้วเป็น Auto Fully แล้วก็เป็น Auto Leaf Shutter เหมือนกับเป็นชัตเตอร์แบบแบบเอ่อใบเขาเรียกเป็นแบบ ใบไฟฟ้าเอางั้นดีกว่านะครับซึ่งซึ่งนุ่มแล้วก็ ลดอาการสั่นจากการถ่ายแบบ ได้ดีนะครับผมแล้วก็ตัวนี้นะครับฟิล์มนะครับเนี่ย ดี เอ็กซ์ Code นะครับ with ตัวนี้ใช้ฟิล์ม ดี เอ็กซ์ Code เนี่ยได้ตั้งแต่ ยี่สิบห้า นะครับถึง สามพันสองร้อย เลยนะนะครับถ้าสมมติว่า non ดี เอ็กซ์ Code หมายความว่าเอ่อถ้าไม่มีไม่มีฟิล์มไม่มี ดี เอ็กซ์ Code เนี่ยนะครับจะเซตได้ที่ ไอ เอส โอ ยี่สิบห้า นั่นเองนะครับแล้วก็ รูปก็ ปกติเลยนะครับสามารถถ่ายพาโนรามาได้นะครับผมเป็น Auto Loading Auto Rewind พวกนี้ Everything ทุกอย่างเนี่ยคือเรียบร้อยหมดนะครับแล้วก็นะฮะตรงนี้ Pentax Power Zoom ยี่สิบแปด มิลนะเลนส์ยี่สิบแปด มิลซูมได้ ห้าสิบหก มิลนะครับ เอฟ สี่จุดห้า แล้วก็ถึง แปด นะครับ หก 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 element ใน ห้ากรุ๊ปนะครับผมประมาณนั้นนะแล้วก็โฟกัสได้ใกล้สุดก็คือ ศูนย์จุดห้า เมตร ก็ค่อนข้างใกล้เลยนะครับก็ประมาณแบบนั่งกินข้าวตรงกันข้ามก็ถ่ายได้เลยนะครับตรงนี้นะครับถึง Infinity นะครับผมโอเคนะฮะ ซูม Electronic Zoom นะครับแล้วก็ Speed Shutter เนี่ย ตั้งแต่ สามร้อย นะครับหนึ่งต่อ สามร้อย จนถึงนะครับหนึ่งต่อ สี่ นะครับผมถ้ากดชัตเตอร์ค้างเนี่ยได้ตั้งแต่ หนึ่งต่อ สอง ถึง สิบ นาทีเลยนะครับหมายถึงว่าชัตเตอร์ B ได้ถึงได้ถึง สิบ นาทีเลยนะครับผมถือว่านานมากๆเลยนะครับแล้วก็ self timer เนี่ยประมาณ สิบ วินะครับเป็นตัวหนึ่งที่ฟังก์ชันออกอัดแน่นมากๆเลยนะครับผมโอเคนะฮะแล้วก็นะครับ นะครับ อันนี้ก็แบตเตอรี่นะครับใช้ ซี อาร์ หนึ่ง สอง สาม เอ นะครับผม โอเคแล้วก็ น้ำหนักนะครับอยู่ที่นะครับสองร้อยหกสิบห้ากรัมนะครับผมไม่มีแบตเตอรี่นะครับผมโอเคก็ประมาณประมาณสองร้อยหกสิบห้า สองร้อยเจ็ดสิบห้ากรัมไม่ถึงสามขีดนะครับประมาณนั้นนะครับก็เป็นตัวหนึ่งเลยที่ สเปคมาตรฐานมากๆแล้วก็แต่ตัวเลนส์เนี่ยข้อดีเขาคือเลนส์ wide เป็นยี่สิบแปดมิลนะครับแล้วก็เป็นเลนส์ที่ถ่ายมุมกว้างได้ดีแล้วก็เดี๋ยวผมพาไปดูภาพตัวอย่างจากรุ่นนี้กันดีกว่านะครับว่าภาพตัวอย่างจากรุ่นนี้เป็นยังไงกันบ้างนะครับที่ผมดูนะครับที่มีคนเขาเหมือนกับว่านี่ลงกันไว้นะครับอันดับแรกเลยนะครับนี่ก็เป็นนะครับเขาถ่ายเอาไปถ่ายวิวมานะครับก็มันจะอาจจะบางทีอาจจะไม่ชัดมั่งเพราะว่าเขาถ่ายที่มีหมอกนะครับนั่นเองนะครับดูดินะครับ เป็นเพราะมันเลนส์ยี่สิบแปดมันจะถ่ายเก็บวิววิวได้ดีมากๆนะครับมันกำลังเป็นเลนส์ที่กำลังดีดูดิรายละเอียดต้นไม้ต้นไม้คือคนนี้เขาถ่ายวิวได้สวยมากๆเลยผมชอบคนนี้ถ่ายมากนะครับดูดิครับเนี่ยมันจะมีแบบ สีมันจะฟุ้งๆหมอกหน่อยนะครับ นะฮะเดี๋ยวกำลังกำลังสวยเลยนะครับดูดิเขาถ่ายกันมาได้ดีมากๆเลยนะครับอ่ะเดี๋ยวให้ดูต่อไปนะครับอันนี้อันนี้เขาถ่ายคนบ้างนะครับให้ดูความคมนะครับแล้วก็มิติภาพนะครับค่อนข้างดีเลยนะครับนะฮะเห็นไหมครับเนี่ยคมกริบเลยนะฮะก็เป็นตัวหนึ่งเลยนะครับที่ที่น่าใช้นี้เข้าโฟกัสไม่เข้านะฮะนะครับดูดิความคมเนี่ยคมกริบเลยนะฮะนะครับน่าใช้มากๆเลยนะครับอันนี้ก็ต่อนะครับต่อจากรูปวิวอีกรูปอีกอันหนึ่งให้ดูนะครับนะครับสังเกตว่าโฟกัสด้านหน้าเนี่ยสวยคมมากๆเลยนะครับถ้าเกิดเราถ่ายรูปวิวเนี่ยแล้วให้เราปรับเป็นเป็นโหมดวิวจะถ่ายสวยมากๆเลยเพราะมันจะโฟกัสที่ infinity อยู่แล้วอันนี้เขาถ่ายแบบพาโนรามามาก็คือแบบว่าปรับโหมด crop บน crop ล่างให้นะครับนะเนี่ยตัวเนี้ยน่าน่าแบบสีสีสดมากแล้วก็รายละเอียดเก็บได้ดีมากเพราะว่าเป็นตัวหนึ่งเลยที่ผมว่าเลนส์คมมากๆเลยนะครับนี่ก็ถ่ายมาเนี่ยแบบบนบนข้างบนหมอกมันเยอะนะมันเลยมันแบบฟุ้งๆหน่อยแต่จริงๆมันคมมากๆนะครับให้ดูต่อไปนะครับนี่นะครับนี่ก็ถ่ายแบบเป็นกับคนบ้างแหละนะครับดูดิการเก็บ <coughs> ไฮไลท์และเก็บ shadow เนี่ยดีมากดูใน shadow เนี่ยตรงเงามืดเนี่ยแต่มันก็ไม่ได้แบบมืดไปเลยมันจะเห็นยังเห็นรายละเอียดอยู่นะครับเพราะการวัดแสงค่อนข้างดีนะครับแล้วเลนส์ค่อนข้างคมเนี่ยภาพนี้สวยมากนะครับสีดีมากๆเลยนะครับเป็นพาโนรามาแล้วก็วางองค์ประกอบได้ดีมากนะครับเนี่ยตรงนี้จุดตัดพอดี everything เนี่ยคือรูปเนี้ยวางองค์ประกอบได้สวยมากๆเลยนะครับผมโอเคนะครับอ่ะโอเคไปดูต่อไปนะฮะนี่นะครับก็ถ่ายมาได้นะสีดีมากๆเลยสวยมากๆเลยนะครับเนี่ยถ่ายแมวสองตัวนะฮะนะครับเนี่ยเดี๋ยวมีตรงมิติภาพดีมากชอบนะครับนะครับถ่ายมาได้ดีมากเลยนะฮะนะครับโอเคแล้วก็ตัวนี้เป็นตัวหนึ่งเลยที่จริงๆผมว่าในในใน compact เนี่ยผมว่าหายากนะรุ่นนี้นะครับในในตระกูล เอส พี โอ นะผมรู้สึกว่าเลยว่ามันหายากนะครับนะครับดูเลยถ่ายมาได้แบบว่าคมมากๆเลยนะครับเนี่ย shadow ด้านหลังเนี่ยเห็นไหม <coughs> ส่วนมืดแต่ยังเก็บรายละเอียดได้ดีนะครับนะครับผมนะครับให้ดูนะครับนะฮะนะครับก็ถือว่าทำได้ดีคมมากๆคือความคมเนี่ย เอ พี โอ เนี่ยผมไม่ค่อยมีปัญหาอยู่แล้ว Pentax เนี่ยผมเชื่อเลยว่ามันคมมากๆเลยนะครับนะฮะนะครับเดี๋ยวให้ดูเนี่ยดูดิครับเนี่ยคนนี้ใช้ ซี สองร้อย นี่มันใน Instagram มากนะผมมาดูใน Instagram บ้างดูดิครับถ่ายมาเนี่ยมิติภาพมันคมกริบเลยนะครับแล้วก็ด้านหลังเนี่ยด้านหลังละลายไหมครับแต่แต่หน้าเนี่ยนะครับคมมิติเด้งเลยนะครับเป็นตัวหนึ่งเลยนะที่ถ้าใครชอบคมนะแล้วก็กว้างๆหน่อยตัวเนี้ยตอบโจทย์เลยนะครับเดี๋ยวดูครับเนี่ยนะครับนี้ใช้ เจแปน ร้อยนะครับผมนี่นะครับดูดิครับมิติดีมากๆเลยสีสวยเลยนะครับนะครับนี่ดูนะครับนุ่มมากนะครับ อ่าเนี่ยนะครับนุ่มเลยนะครับมิติค่อนข้างดีเลยนะครับ นะครับ นี่นะฮะโอเคเดี๋ยวดูต่อไปนะมีนะครับ อันนี้ใช้ Ultramax สี่ร้อย นะครับ นะครับดูดิภาพ สีดีมากๆนะครับคือ Compact เนี่ยถ้าเกิดใช้บน ไอ เอส โอ ประมาณ สี่ร้อย เนี่ยจะจะได้คุณภาพที่ดีที่สุดนะครับเพราะว่า Compact เนี่ยมันเป็นกล้องที่ shutter speed ไม่ค่อยสูงมากนะครับแล้วก็รูรับแสงเนี่ยค่อนข้างแคบหน่อยนะฮะเพราะฉะนั้นเวลาใส่ ไอ เอส โอ สูงเนี่ยนะครับมันทำให้กล้องเนี่ยเลือก speed ไม่ต่ำเกินไปทำให้ภาพไม่ค่อยสั่นนะครับผมใช้งานได้ครอบคลุมมากๆเลยเดี๋ยวเห็นไหมครับเนี่ยพอ speed Ultramax สี่ร้อยเนี่ย ภาพไม่มีสั่นเลยนะคมกริบเลยนะครับแล้วสีดีมากๆเลยนะครับผม นะฮะ นะครับดูดิอันนี้อันนี้ Color Plus สองร้อยนะครับแฟลชสวยด้วยคือพวก Compact เอ พี โอ เนี่ยมันจะเป็น Compact ที่รุ่นใหม่ๆแล้วพอ Compact รุ่นใหม่ๆแล้วเนี่ยมันทำออกมาภาพได้ค่อนข้างดีแล้วก็แฟลชเนี่ยค่อนข้างนุ่มอยู่แล้วนะครับเนี่ย นะครับ Color Plus สองร้อยนะฮะแฟลช สวยเลยนะครับ ดูแถวเนี่ยแฟลชออกไปไหมครับเนี่ย Kodak Gold สองร้อยแต่ Kodak Gold มันจะเหลืองหน่อยนะฮะแบบก็จะภาพประมาณนี้นะครับแต่แฟลชก็ยังสวยอยู่ดีนะครับ นะครับนี่อันนี้ <coughs> ถ่ายให้ดูแบบการถ่ายวิวมั่งคมมากๆเลยดูแบบเห็นแม้กระทั่งป้ายข้างบนที่เขียนว่าตุ๊ตู่เลยนะเนี่ยคมมากๆเลยนะครับ เนี่ยนะครับเห็นไหม นะครับ เอ พี โอ ดับเบิลยู นะครับเนี่ยสุราเป็นเหตุให้ เหตุทะเลาะวิวาทและอาชญากรรมได้นะครับเนี่ย ภาพค่อนข้างคมมากๆเลยนะครับ อ่ะเดี๋ยวผมพาไปดูที่เหลืออีกอีกอีก อีกเซตหนึ่งนะครับใน Instagram นะครับผมโอเคนะครับ นี่ให้ดูอันนี้นะครับ Kodak Gold สองร้อยนะครับ เนี่ยคมกริบเลยไหมครับเนี่ยมิติภาพคมมากๆเลย นะครับเห็นไหมเนี่ยนุ่มด้วยนะครับแล้ว Kodak Kodak Gold สองร้อยนะครับ นะครับนี่ดู Kodak Gold สองร้อยไหมครับถ่ายมุมนี้สวยเลยเห็นไหมครับว่ามิติภาพตรงนี้นะฮะแล้วก็รายละเอียดเนี่ยค่อนข้างสวยเลยนะครับมิติดีมากๆนะครับ Kodak Gold สองร้อยนะครับ นุ่มมากๆเลยดูดิฮะเนี่ย นะครับ นะฮะ เหมือนกันอันนี้ Ultramax สี่ร้อยนะครับนะฮะคนนี้เขาถ่ายค่อนข้างเก่งเลยนะครับผมสังเกตแล้วก็ถ่ายรูปเก่งมากๆเลยเนี่ยถ่ายออกมาได้แบบดีมากแล้วภาพแบบนุ่มมากนะครับ เนี่ยเดี๋ยวครับนี่เล่นกับแสงนะ ไฮไลท์ กับ shadow เนี่ยแบบมันวัดแสงได้ค่อนข้างโอเคไฮไลท์ไม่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 ขาวโพลนจนไม่เห็นรายละเอียดนะครับยังเก็บรายละเอียดได้ดีนะฮะ Ultramax สี่ร้อยนะครับผมนี่นะครับ อ่านี่อันนี้ก็อันนี้ก็ Kodak Gold สองร้อยนะครับนี่คือเขาปิดแฟลชนะถ่ายนะครับผมบางทีมันเลยทำให้ภาพเบลอได้นะครับ อันนี้ Ultramax สี่ร้อยนะครับดูดิมิติภาพเนี่ยคมเลยไหมฮะ นะครับ คมกริบเลยนะฮะจริงๆผมชอบ Ultramax สี่ร้อยนะผมว่าเป็นเป็นเป็นฟิล์มที่เหมาะกับ compact มากๆเลยเนี่ยนะเนี่ยมิตรงมิติภาพสวยมากสีดีมากนะครับ อ่านี่ดูตรงนี้นะครับ Space Cat สี่ร้อยนะครับดูดิภาพเนี่ยสวยมากโทนดีดีนะครับ นะฮะ อันนี้ Space Cat เหมือนกันนะครับ เอ็ม โอ ดับเบิลยู นะฮะ ครับมิติภาพดีมากนะครับ ผมก็คือตัวนี้ผมว่าจริงคมมากนะครับ การันตีเลยว่าคมแล้วก็โทนนุ่มแฟลชสวยนะครับ คือ น่าใช้มากๆที่ผมดูแล้วเนี่ยนะครับ Lomo อันนี้ Lomo ร้อยนะครับผม นะครับ ประมาณนี้เนาะโอเคคราวนี้นะครับ ใครสนใจนะครับกล้องฟิล์มนะครับ ก็สามารถติดต่อติดตามได้นะครับ ดูได้ที่นะครับเอ่อ Instagram นะครับผมก็ camera underscore addict นะครับเป็นร้านของผมเองนะครับ สามารถดูได้นะครับว่าใครชอบตัวไหนก็สามารถทักมาได้เลยนะครับพ่อค้าใจดีนะครับ แล้วก็นะครับหรือว่าจะดูใน Facebook ก็ได้นะครับ Film Camera Addict นะครับ แล้วก็ยังไงฝากช่อง YouTube ที่ดูอยู่ด้วยนะครับ ก็ Camera Addict นะครับก็ฝากกดไลค์กับกด Subscribe กันด้วยนะครับ ยังไงก็ขอบคุณมากๆเลยครับ